สืบเนื่องมาจากที่ผมได้สนทนากับอาจารย์มาเป็นระยะเวลา 2 ปีเกือบ 3 ปี
ครับ
ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยนั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นสูตรสำเร็จ การที่จะบอกว่าทำอันนี้ตั้งอันนั้น แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น มันไม่ได้แปลว่าคุณจะดีขึ้น มันขึ้นอยู่กับโชควาสนาบารมี ดวงชะตาของคุณอยู่ในช่วงที่ดีหรือลงในแต่ละวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะการทำฮวงจุ้ยก็อย่างที่บอกว่าเราต้องการให้ชีวิตของเรานั้นไม่ตกต่ำเสื่อมถอยแม้ในช่วงที่โลกจะเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ณวันนี้ โลกของเราเจอกับปัญหาต่างๆมากมายทั้งภัยธรรมชาติทั้งภัยจากคน การที่เราได้เรียนรู้วิชาฮวงจุ้ยนั้นก็คือเพื่อที่จะให้เรานั้นไม่ต้องตกไปตามกระแสของโลก
ครับ
แม้ว่าคนอื่นเขาจะเกิดปัญหาวุ่นวายเกิดปัญหาเรื่องราวต่างๆมากมายแต่ถ้าเราทำฮวงจุ้ยตัวเราเอง อาจจะไม่ได้อยู่ในการภาวะเดินหน้าแต่เราไม่ตกต่ำ ที่ผมพูดมานี่ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็ถึงณขณะนี้ปัจจุบันนี้
พอ อืม
ถึงวันที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะแม้สถานการณ์โดยทั่วๆไปนี่มันจะ ค่อนข้างไปในทางที่ ไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ว่าคุณเมย์ก็ลองสังเกตดูว่า ในขณะที่คุณเมย์เชิญลูกศิษย์มาสัมภาษณ์ นะเข้าในรายการชนะชีวิต
อืม ครับ
ลูกศิษย์ทุกคนก็ยัง ยืนยันว่าในอาชีพการงานของตัวเองนั้น เห็นไหมมันรุ่งเรือง
อืม
แล้วถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะบอกทำไม่ทัน
ถูกต้อง